ปางได้ยินเสียงเขามาส่งของเนาะค่ะเดี๋ยวปางจะออกไปเอา เห็นบ่ค่ะ ปางบ่รู้ว่าหยังในกล่องเนาะ เพราะปางนั่งช็อปออนไลน์หลายปางก็เลยจำบ่ได้ว่าปางช็อปหยังมาแน่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้ย ปางจะหอบเข้าไปได้จั่งใดนี่เนาะ ปะไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าปางช็อปหยังมาเนาะค่ะเนาะ หยังน้อในกล่องนี่เนาะ ปางก็จำบ่ได้ว่าปางช็อปหยังมาแน่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ผู้ใดอยากรู้แน่เนาะ ผู้ใดอยากรู้แน่ มามามาลุ้นกันเลยจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย กล่องแรกมันหยังเนาะจั่งซี้เนาะ โอ้ย กล่องแรก กล่องแรก เป็นชุดหม้อแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาหาหกใบค่ะ เนี่ยค่ะ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยค่ะพี่น้องค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ เห็นบ่ เขาแพ็คมาแบบดีเลยค่ะ ร้อยกว่าเหรียญ เหลืออยู่ร้อยหกสิบกว่าเหรียญถูกมากค่ะ ก็เลยจัดของดี ราคาลดก็เลยซื้อค่ะ ชุดนี้อ่าร้อยหกสิบห้าเหรียญค่ะ อืม นี่แหละค่ะช้อปปิ้งยังทันมาเบิดเลยนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ยังขาดอีกอยู่ ปางจำได้ว่าปางสั่งของประมาณอ่า สั่งตะกร้าเห็ด สั่งตะกร้าเห็ดแล้วก็สั่งเครื่องครัวใหม่แล้วก็ สั่งเสื้อสเวตเชิ้ตประมาณนี้หน้าหนาวแล้วค่ะ เสื้อยังทันมาหรือว่ามาแล้วอยู่ตู้จดหมายต้องไปเบิ่งอยู่ตู้จดหมายกับแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ ปะ สงสัยเพิ่นจะเอาไว้ในตู้จดหมาย หรือว่ายังบ่ทันมาฮอดหรือจั่งใดก็ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปจอบเบิ่งอยู่ตู้จดหมายนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ภูมิใจได้เครื่องครัวใหม่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ภูมิใจหลาย ภูมิใจจริงๆ ภูมิใจจริงๆเลย กับ ตะกร้าเห็ดใหม่ ว่าซั่น โอ้ย พี่น้องค่ะ คือว่าคือว่าเขาป่าย่างหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ตะกร้าใหม่ คนมักเห็ดก็จั่งซี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ
ออกมาจอบเบิ่งตู้จดหมายเนาะค่ะ ว่ามีหยังมาแน่เนาะค่ะเนาะ ลมแฮงแฮงค่ะมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ลมแรงมากค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ตู้จดหมายมีหยังบ่เนาะ มีหยังบ่เนาะ มามามาส่องตู้จดหมายนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่ามีหยังแน่ นั่นแหละปางว่าแล้วมันต้องอยู่ในตู้จดหมายเห็นบ่ค่ะ ปางบอกแล้วว่ามันต้องอยู่ในตู้จดหมายนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ มา ปะปะ เบิ่งบรรยากาศกับสายลม กับสายลม เห็นบ่ค่ะได้แล้ว มาเข้าไปเปิด พร้อมๆกันอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ทั้งกองใหญ่กองน้อยก็ว่ากันไปค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยลมแห้งคักลมแห้งแน่เออโทษทีนะคะเสียงลมค่ะพี่น้องเบิ่งลมพัดใบไม้ค่ะพี่น้องค่ะลมพัดใบไม้ เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวปางขอนั่งแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะปางขอนั่งเก้าอี้แป๊บนึงค่ะ เนี่ยค่ะโอ้ เสื้อที่ปางว่านะเนาะค่ะเนาะว่ามันจะอยู่ในตู้จดหมายมันก็อยู่ในตู้จดหมายอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เอา มาตัวเดียวค่ะพี่น้องค่ะมาตัวเดียว ปางสั่งไปสองตัว อันยังคือได้มาตัวเดียวสงสัยพรุ่งนี้จะได้มาอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอ่าค่อยไปจอบพร้อมๆกันอีกเนาะค่ะเนาะอีก สงสัยจะมาพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องมาสี มาสีม่วงก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาสีม่วงก่อนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ บางอ่ะอุ้ย สีม่วงค่ะพี่น้องค่ะปางสั่ง ตัวใหญ่มาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปางชอบใส่สเวตเชิ้ตตัวใหญ่ๆประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ปางชอบใส่ตัวใหญ่ๆ หรือว่ามันใหญ่ไปหรือว่ามันน้อยไปปางบ่รู้เดี๋ยวปางจะลองเนาะค่ะเนาะ นะคะ เนาะ เดี๋ยวปางไปลองแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางไปลองห้ามแอบด้วยค่ะเด้อห้ามแอบเบิ่งเด้อเดี๋ยวปางไปลองในห้องนั้นแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ ห้ามแอบนะคะห้ามแอบนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ปางสั่งมาตัวใหญ่ค่ะค่ะพี่น้องค่ะใหญ่ดีค่ะพี่น้องให้ก็ปีก ให้ก็ปีกบางเลยรู้จักบางบ่ค่ะกระแตที่มันบินได้นั่นแหละค่ะบางทางอีสานสาวอำเภอนาจะหลวยจะเอิ่นบางเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เบิ่งเอา ปางสั่งมาตัวใหญ่โพด โอ้ยปางก็สั่งมาสไตล์เดียวกันเนาะค่ะ เป็นสีฟ้าตัวหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นสีม่วง โอ้ย ตัวใหญ่มักเอกเลย โอ้ย เป็นยังไงคะ สวยงามบ่ หน้าหนาวใส่ตัวใหญ่ๆจังซี่แหละเนาะ มันจังคุ้มสะโพกเนาะค่ะเนาะ ใส่ดีมาก ปางเคยใส่ใส่อ่าใบใหญ่กว่านี้เนาะ ปางเลยติดใจ ปางรู้สึกว่าชอบมาก ปางก็เลยอ่าเข้าออนไลน์ช็อป มาเพิ่มค่ะพี่น้อง เอามาโฮเสร็จเลยเขาเนี่ย เอามาทั้งตระกูลเลยค่ะมันเอามาทั้งหมอทั้ง หน่อยทั้งใหญ่เนาะค่ะเนาะ น่านำเสนอมากค่ะพี่น้องค่ะ กระตาเห็ดใหม่ค่ะ กระตาเห็ดใหม่ โอ้ย คราวนี้ไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดข้าวนาเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยมีเห็ดค่ะพี่น้องเพราะว่าหน้าหนาวนะบ่รู้ว่ามันจะแข็งแรงคือตะกาบ้านเฮาบ่เนาะค่ะเนาะ ตะกาตะกา กะตาโอ้ยเนาะ ปางก็ได้ เบาบ่ค่อยหนักดีค่ะ เวลาไปเก็บเห็ดเขาก็จะเอาอันนี้ออกเนาะค่ะผ่า ออกเนี่ยมันเลือก ทางใดเนาะค่ะเนาะโอ้ยอยากไปเก็บเห็ดเด้ได้ตะกาไหม ได้ตะกาไหมอยากไปเก็บเห็ดยังวะโอ้ย ภูมิใจภูมิใจในการช้อปปิ้ง ภูมิใจในการช้อปปิ้ง ของแม่บ้าน อ่าพ่อบ้านบอกว่ากลับไปเล่น YouTube อีกคือเก่าไปว่าซั่น คันบ่เล่น YouTube ช้อปปิ้งตลอดว่าซั่นเสียตังค์ว่าซั่น กลับไปนั่งจ้อง YouTube คือเก่าไปว่าซั่น ถ้าปางบ่เข้า YouTube ปางก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ปางเป็นคนที่ช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ ถ้าบ่ช้อปปิ้งออนไลน์ก็ออกไปช้อปปิ้งนอกบ้านค่ะพี่น้องตามห้างตาม mall ไปจั่งซั้นค่ะ คักหลายเลยปางนี่เป็นคนที่ชอบ ชอบแต่ว่ารู้จักชอบเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ลดถ้าราคาบ่ถูก ของดีลดราคาราคาถูก แม่บ้านจัดค่ะพี่น้อง รู้จักชอบรู้จักใส่นับรองมีใส่มีเก็บ เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะนับรองมีใส่มีเก็บถ้ารู้จักชอบค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยภูมิใจตะกร้าเห็ดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ภูมิใจเครื่องครัวใหม่น้ำพร้อมโอ้ย คักหลายคักหลายยังว่าโอ้ยมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะแม่บ้าน in ยู เอ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in ยู เอ ด้วยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย ฮักทุกคนคือเก่าละค่ะบาย ภูมิใจตะกร้าเห็ดนี่เด้โอ้ย อะหยังคือมาอยากไปเก็บเห็ดที่เนาะที่นี่เนาะ